ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา ประเทศชาติเผชิญวิกฤต ช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสา
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้กู้ความสุข